วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ มาให้กำลังใจแก่คณะดำเนินงาน สาขาการบริหารจัดการกีฬา เข้ารับการประเมินการประกันคุณภาพ ระดับหลักสูตร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผลการประเมินการประกันคุณภาพการศึกษาระดับหลักสูตร สาขาการบริหารจัดการกีฬา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนน สามจุดสี่แปด มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ